ห้าขั้นตอนนะคะก่อนนำรถเข้าซ่อมที่อู่นะคะ กรณีหลังเกิดเหตุนะคะเฉี่ยวชนหลังจากฝ่าย survey หรือฝ่ายเคลมนะคะเข้าไปเคลียร์เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะออกใบเคลมให้เรานะคะหลังจากนั้นนะคะขั้นตอนแรกนะคะที่เราจะนำรถ เข้าอู่นะคะ เพื่อยื่น นัดนะคะเราก็ต้องมี เอกสารดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะก็เป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะคะใบขับขี่รถยนต์นะคะใบเคลม เล่มทะเบียนรถยนต์นะคะแล้วก็กรมธรรม์ประกันรถยนต์เรานั่นเองนะคะก็คือเราสามารถไปยื่นที่ อู่ซ่อมนะคะแล้วเขาจะออกใบ ซ่อมรถให้เรานะคะแล้วก็ทางอู่ซ่อมรถนะคะก็คือจะนัดให้เรามารับรถอีกครั้งนะคะก็คือ แจ้งวันนัดรับที่สะดวกกับทางอู่ซ่อมรถได้เลยนะคะ ข้อสองนะคะก็คือเคลียร์ของออกจากรถให้หมดนะคะ เพื่อที่ป้องกันนะคะ ของหรือทรัพย์สินที่มีค่าหรือว่าสำคัญสูญหายบนรถขณะซ่อมนั่นเองนะคะห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ แล้วก็สามนะคะอย่าลืมใบรับรถเด็ดขาดนะคะเพราะว่าตัวนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็ห้ามหายด้วยนะคะแล้วก็ เช็ครายละเอียดนะคะว่าเออเขาพิมพ์ออกมาเนี่ยมันตรงกับที่ใบเคลมออกมาหรือเปล่านะคะ นะคะอย่าลืมเก็บใบเสร็จให้ดีนะคะจนกว่าที่เราจะได้รับรถนั่นเองเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีใบเสร็จนะคะก็อาจจะไม่สามารถรับรถได้นะคะเพราะตัวนี้สำคัญมากนะคะ ข้อห้าข้อสุดท้ายนะคะก็คือ เช็คนะคะสภาพรถเช็ครถนะคะ ว่าเขาซ่อมโอเคหรือเปล่าในวันที่เรามารับรถนั่นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเช็คเลขไมล์นะคะว่าเออมันปกติดีไหมนะคะถ้ายังไงถ้าเขาจะเช็คนะคะถ้าทางศูนย์จะเช็คน่าจะไม่เกินประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะคะ ก็คือ ถ้าเกินนี้ก็สามารถแจ้งเขาแล้วก็ถามเขาดูได้นะคะเพื่อที่จะแย้งว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไม เลขไมล์มันเกิน นะคะ แล้วก็เช็คบาดแผลที่เขาซ่อมนะคะตามรายละเอียดในใบเคลมนั่นเองนะคะถ้าเรียบร้อยนะคะก็สามารถนะคะรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ